พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จัก ประสบการณ์ และดำเนินชีวิตพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง
สัปดาห์ที่ 7 การตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ดินแดนซึ่งไหลล้นไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง และการนำเอาส่วนที่เหลือล้นจากความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์เพื่อการนำพระคริสต์มาจัดแสดงเป็นนิทรรศการ และการนมัสการพระเจ้าอย่างเป็นกลุ่มชน วันพุธ อาราบิก 6 การฝึกฝนวิญญาณของเราคือกุญแจสำคัญในการตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ การมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และการก่อกำเนิดพระคริสต์เป็นผลผลิต วงเล็บ1 หนทางที่จะตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ก็คือการฝึกฝนวิญญาณของเราเพื่อจะติดต่อกับพระวิญญาณนั้น ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นแผ่นดินงาม วงเล็บ2 เราควรฝึกฝนวิญญาณของเราเพื่อจะติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีประสบการณ์ต่อพระองค์ตลอดทั้งวัน ในทุกสถานการณ์และทุกสภาวะแวดล้อมของเรา อาราบิก 7 เราตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ผู้เป็นแผ่นดินงาม โดยการฝึกฝนใจของเราเพื่อจะมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเพื่อจะรักองค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยการฝึกฝนวิญญาณของเราเพื่อจะติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และเพื่อจะต้อนรับการแจกจ่ายของพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นความเที่ยงแท้ของพระคริสต์ผู้เป็นแผ่นดินงาม สัปดาห์ที่ 7 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 4 ข้อ 24 พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการในวิญญาณและความสัตย์จริง เฮบรายบทที่ 4 ข้อ 12 เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตและมีประสิทธิภาพ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ และสามารถแทงทะลุกระทั่งแยกได้ทั้งจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก อีกทั้งสามารถวินิจฉัยความนึกคิดและความมุ่งหมายในใจ น่าเสียใจที่คริสเตียนมากมายกลับไม่รู้ว่าเขามีวิญญาณ ดังนั้นยิ่งไม่รู้ว่าจะฝึกฝนวิญญาณของตนอย่างไร ไม่รู้ว่าจะแยกแยะวิญญาณจากจิตของตนอย่างไร ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่สามารถถวายการนมัสการที่แท้จริงแด่พระเจ้าได้ตามที่พระองค์ทรงเสาะหา ขอเพียงเรากำลังฝึกฝนวิญญาณของเรา เราก็กำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ ไม่ว่าในเวลานั้นเราจะเดินอยู่ตามท้องถนน หรืออยู่ที่บ้าน หรืออยู่ในห้องประชุมของคริสตจักรก็ตาม วันนี้การนมัสการที่แท้จริงสำหรับพระเจ้า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนมัสการในสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใด แต่ขึ้นอยู่กับการติดต่อพระเจ้าในวิญญาณของเรา ขอเพียงเราอยู่ในวิญญาณของเรา และขอเพียงเราฝึกฝนวิญญาณของเรา เราก็กำลังนมัสการพระเจ้า ถ้าเราตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ผู้เป็นแผ่นดินงามของเราทุกวัน โดยเรียนรู้ที่จะมีประสบการณ์ต่อพระองค์ ในครอบครัวของเรา ในโรงเรียน หรือในที่ทำงานของเรา เราย่อมจะมีความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์อย่างมากมาย และเต็มไปด้วยพระคริสต์ เมื่อเป็นเช่นนี้ทุกครั้งที่เรามาร่วมการประชุมของคริสตจักร เราย่อมจะนำพระคริสต์มาด้วย และจะแบ่งปันพระคริสต์กับผู้อื่น เลือกอ่านข่าวสาร ในการฝึกฝนวิญญาณของเรานั้น บทเรียนที่สำคัญที่สุดซึ่งเราต้องเรียนรู้ ก็คือการไม่ไปใส่ใจต่อสิ่งใดที่มาจากจิตของเรา เราต้องไม่ไปใส่ใจต่อสิ่งที่เราคิด อารมณ์ของเรา ความรักชอบของเรา เราไม่ควรใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมของเรา สถานการณ์ของเรา หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แทนที่จะไปใส่ใจต่อสิ่งเหล่านี้ เราต้องใส่ใจต่อความรู้สึกในส่วนลึกในวิญญาณของเราเท่านั้น การลืมสิ่งอื่นไปให้หมดและใส่ใจต่อความรู้สึกที่อยู่ในวิญญาณของเรา ก็คือการฝึกฝนวิญญาณของเรา เราย่อมไม่มีทางหลบเลี่ยงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต่อเราในสภาพแวดล้อมของเราอยู่แล้ว แต่เราไม่ควรถูกครอบงำด้วยสิ่งเหล่านี้ แม้ชีวิตธรรมชาติของเรามีความโน้มเอียงที่จะถูกสิ่งต่างๆทำให้ไขว้เขวไป แต่เราควรไปใส่ใจต่อความรู้สึกที่อยู่ภายในแห่งวิญญาณของเรา ตัวอย่างเช่น ถ้าภรรยาของข้าพเจ้าป่วย แม้ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเผื่อเธอ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ควรไขว้เขวไปตามสถานการณ์ของเธอ ถ้าจะนมัสการพระเจ้าในวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ต้องเรียนรู้ที่จะคำนึงแต่ความรู้สึกในส่วนลึกแห่งวิญญาณของข้าพเจ้า โดยไม่ถูกครอบงำโดยความเจ็บป่วยของภรรยาของข้าพเจ้า เป็นไปได้ว่าขณะที่ความคิดและอารมณ์ของข้าพเจ้า ถูกดึงดูดให้อธิษฐานเพื่อภรรยาของข้าพเจ้า ความรู้สึกในวิญญาณของข้าพเจ้า อาจชี้นำให้ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อคริสตจักรที่อยู่ในเมืองหนึ่งก็ได้ การที่เราหาทางสามัคคีธรรมกับพระเจ้าด้วยส่วนอื่นในตัวเราที่ไม่ใช่วิญญาณนั้น เป็นเรื่องที่ผิด เราต้องเรียนรู้บทเรียนของการไม่ไปใส่ใจต่อสภาพแวดล้อม และสภาวะแวดล้อมของเรา เมื่อเรามาร่วมประชุม เราต้องฝึกฝนวิญญาณของเราโดยการใส่ใจต่อความรู้สึกในวิญญาณของเรา แทนที่จะไปใส่ใจต่อความรู้สึกในจิตของเรา ถ้าเราทำเช่นนี้ เราอาจค้นพบว่าในส่วนลึกของเรา มีความรู้สึกว่าจะสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยไม่ไปใส่ใจต่อสิ่งอื่น เมื่อเราฝึกฝนวิญญาณของเรา เราก็ไม่ไปสนใจต่อสภาพแวดล้อมของเรา ครอบครัวของเรา ความสำเร็จของเรา ตลอดจนความล้มเหลวของเรา และถูกนำเข้าสู่ขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เมื่ออยู่ในวิญญาณเราก็ประกาศได้ว่า ฮาเลลูยา สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคริสต์ทรงเป็นผู้ได้รับชัยชนะ คนเหล่านั้นที่เพิ่งถูกคู่สมรสกวนใจ หรือตื่นเต้นดีใจกับข่าวดี หรือกำลังเผชิญกับปัญหาในใจ ก็จะได้รับการหนุนใจจากการสรรเสริญของเรา และประกาศว่า เอเมนสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อวิสุทธิชนทั้งหลายฝึกฝนวิญญาณของเขาเช่นนี้ การประชุมก็จะถูกนำเข้าสู่วิญญาณ และวิสุทธิชนทั้งหลายก็จะนมัสการพระเจ้าในวิญญาณ นี่ควรเป็นแนวทางในการประชุมของเรา แต่ส่วนใหญ่แล้วเรากลับไม่ได้มีภาคปฏิบัติเช่นนี้ นี่คือสาเหตุที่เราต้องเรียนรู้บทเรียนนี้อย่างเร่งด่วน การนมัสการพระเจ้าเป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในวิญญาณ ต้องฝึกฝนวิญญาณของเรา เราต้องไม่ไปใส่ใจต่อสภาพแวดล้อม ตลอดจนความรู้สึก สิ่งที่เราคิด และทัศนคติของเรา ต้องใส่ใจแต่ความรู้สึกที่อยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของเรา นั่นคือความรู้สึกที่อยู่ในวิญญาณของเรา